สวัสดีครับ Karnsocool Channel ครับผม วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการฟาร์ม rogue exlie ครับผม ตอนนี้ผมฟาร์มอยู่นะณปัจจุบันนะครับ ถามว่ารวยไหมก็รวยครับผม แต่ ก็ เหนื่อยเอาเรื่องนะในการฟาร์มไม่ใช่เหนื่อยครับต้องการบิวที่โหด มากๆนะครับ ทำไมเดี๋ยวผมจะมาบอกครับผมว่าทำไม เพราะคนแค่ คนไม่ใช่แบบ ต้องมีค่าไอดอลอย่างเดียวนะ คุณต้องมีบิวที่โหด แบบ โหดสัสๆเลยดีกว่าครับพูดคำนี้ดีกว่าโหดสัสๆเลยครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกครับผมว่าไอดอลใช้อะไรบ้าง setup ยังไงบ้าง ก็ผมนะตอนนี้ผมจนอยู่นะเพราะว่า เพิ่งซื้อ ไอดอลมาใหม่อันหนึ่งนะผม โอเคพวกนี้นะ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าทำไม มันถึง ได้แพ้นะครับผมสำหรับค่าไอดอลเนาะทุกอย่าง อย่างแรกเลยคือ Scarab Scarab เนี่ย เขาจะมี2เซตครับผม เซตโหด กับเซตไม่โหดแต่ผมแยกมาให้ดูครับ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวอะจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ ไปเจอสองอันเหมือนกัน อ่ะอันนี้คือเซต Scarab ครับผม เซตแรกคือเซตที่มันจะง่ายหน่อยแล้วก็ มันจะเอ้ย rogue exlie มันจะ ง่ายลงแต่ว่า reward จะลดลงไป เยอะพอสมควรนะครับ ก็คือ ไททานิก1อัน Titanic Treasure 2อันครับผม แล้วก็ Gigantic นะอีก2อันนะครับ เซตนี้จะทำให้มอนเนี่ย ยากเบาลงนะไม่ใช่ยากดิ ยากลงกว่าเดิมพอสมควรนะครับแต่ฟาร์มสบายขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ถามว่ายากไหมก็ยังยากอยู่ก็ต้องใช้บิวโหดอยู่ครับบิวไม่โหดก็แตกเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือเซตที่ผมฟาร์มอยู่ครับผมซึ่งเป็นเซตที่ยากที่สุดแล้วนะครับ อย่างแรกก็คือเหมือนกัน ได้สอบก็คือนี่ครับผมทำให้มันยากขึ้นเนาะ คือ unique monster มันจะมี modify เพิ่มขึ้นมาอีกครับ แล้วมันก็คูณไปอีกอ่ะ ก็คือประมาณสัก 5-6 modify ที่มันเพิ่มออกมาขึ้นมาทำให้มัน พวก unique พวก rogue exlie มันจะโหดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับผม แล้วก็ ulti เนาะ แล้วอันสุดท้ายคือวิฟ ที่ทำให้มันโหดขึ้นเหมือนกันครับเพราะว่า ไอ้ผงนะครับ มันสุดผงเข้าไปเนาะมันมีผงข้างในมันทำให้มัน ตีแรงขึ้นถึกขึ้นอะไรพวกนี้นะตีเร็วขึ้นก็ อย่างที่ผมบอกเซตแรกสำหรับคนที่ยังบิว ไม่โหด โหดแล้วอะแต่ว่ายังไม่สุดครับผม เซตที่สองก็คือใครที่แบบบิวแบบคิดว่าบิวแบบ โอ้โห easy อะ ก็ รวยครับผมเซตสอง รวยกว่าแน่นอนครับ แต่ว่ารวยเหมือนกันนะ แค่เซตแรกรวยน้อยกว่านิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงอะก็เห็นผลอยู่นะ แต่ที่ผมรอมาสองเซตแล้ว เซตสองรวยกว่าเยอะครับ เมื่อของต้องของ drop ต่อมา ไอดอลที่สำคัญเลยคือ อันนี้ครับผม ที่สำคัญที่สุดแล้วที่คุณควรหาซื้อก่อนก็คือ แบบคุณมีโฟวิทอ อัลต้าแล้วก็อันนี้ครับผมโอกาส 10%ที่จะเกิดโรยไซเนาะ7ตัว8ตัวว่านไปครับผมมันมากสุดได้คือ12กับ10นะครับ12 10 12 10อะไรประมาณนี้นะซึ่งถามว่าราคาแพงไหมก็ถือว่าพอสมควรนะประมาณตอนนี้ขายประมาณ 30-50 DY อยู่ที่โรข้างล่าง ถ้าเกิด 30 ประมาณ 40 DY อ่ะข้างล่างมันจะเป็น 8% เนาะมันจะเป็นโรต่ำอันนี้ผมโรปานกลางครับก็ประมาณ 40-50 DY นะครับโรส่วนวันนี้ก็แล้วแต่งบนะครับถามว่าเพิ่มมา10เพิ่มโอกาสเจอมา 2% ก็แล้วแต่คุณนะครับผมว่าคุณอาจจะเพิ่มมา3 20 30 40 DY หรือเปล่า เพื่อให้โรตันนะแต่ว่านี่คือคนต้องมีครับ เพราะว่าทำไมเพราะว่าหนึ่งครับ เราใช้การแบบไอ้แกนติกอะไอ้เนี่ยคือมันทำให้ไอ้โรยทรายอะมันเกิดเพิ่มขึ้น4เสาครับผมแต่เมื่อเรามีเสาแค่3เสาอะโรยทรายมันก็จะเกิดน้อยลงเนาะแล้วเกิดเราบอลโรยทรายก็คือแบบโรยทรายมันจะเกิดตามเสาครับยิ่งเรามีเสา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 โรยทรายมันก็จะเกิดน้อยแต่ถ้าเกิดเรามีเสาในโทษที่4เสาในแมปก็จะเกิดเยอะขนาดเลยครับผมซึ่งเกิดเยอะขึ้นก็เยอะขึ้นอะประมาณ 7-8 ตัวครับผมความต่างอะซึ่ง 7-8 ตัวก็โหหาไปเยอะนะครับผมสำหรับ profit นะก็สำคัญครับว่าต้องมี4เสาแล้วก็โรยซ้ายด้วยนะอันนี้คือสำคัญสุดแล้วนะครับเพราะว่าอย่างอันนี้ผมบอก3เสากับ4เสา profit ร้อยถ่ายไปเยอะเลยนะเออพอโรยซ้ายตัวหนึ่งมันก็ drop แบบบึ้มๆนะบางที drop DY แบบผมเจอที drop ทีเดียว5 DY 6 DY ก็มีครับผมบางทีก็ที่สูงก็เจอบ่อยแต่ว่าผมเจอที่ไปรอบหนึ่งสองรอบนะแต่พวกเมมบอมเบ็ดบัตรพวกที่อื่นยังไม่เจอวิงก็เจอไปรอบหนึ่งไอ้คารันด้าทันก็ดับ tier ศูนย์เยอะมากนะครับแล้วก็รอ currency ที่แบบมหาศาลแต่ก็รับอีกอ่ะอันนี้ก็สำคัญที่สุดแล้วนะครับสำหรับการฟาร์ม ก็ที่เหลือก็เป็น rogue exile เหมือนครับผม เนี่ยเห็นปะ content rogue exile แต่ถ้าเกิดจะให้ดีก็คืออย่างที่เห็นนะ คืออีคีนี่ด้วยครับผม increase effect ของ map ด้วยนะ of effective modifier ของ map คือจะเพิ่ม pack size เพิ่ม quality อะไรพวกนี้ให้ map นะครับผมซึ่งก็ดีครับ แต่ว่าราคาจะแพงสูงมาก เพราะว่าตอนนี้แค่มี rogue exile เดียวก็มา10 DY ครับ ถ้าเกิดจะมีไอพวกนี้ก็ประมาณ30 40 50 DY บวกนะครับผม ก็ แต่ว่าข้อเสียคือทำให้ map ยากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าอย่างที่บอกบางทีมันมี mod โหดๆก็ แบบ mod reduce อย่างเงี้ย mod แบบเนี่ยไอ้พวกนี้เข้าไปมันก็คูณ mod ให้อีกนะครับ ก็แต่ว่า อย่างที่ผมบอกฟาร์ม strategy นี้บิวต้องการโหดมากนะครับ ก็สี่อัน อันหนึ่งต้องเป็น rogue exile กับ ไอ มีเสามีทั่วสี่เสาแล้วผม ที่เหลือแค่ rogue exile ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่า ถามว่ามี ถ้าเกิดทำอย่างนั้นอะ profit คุณจะหายไปเยอะพอสมควรนะ เยอะเลยอะเพราะวันนี้อันอย่างที่ถ้าเกิดคุณสังเกตอันเนี้ยผมยังไม่มีนะเดี๋ยวผมจะฟาร์มเก็บเพื่อไปซื้ออีกอันหนึ่งครับผม เนี่ย increase effect อะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปสุดท้ายอะ เราจะเปลี่ยนพวกนี้อีกสักนิดนึงเพื่อเป็น min max ของไอดอลนะ ก็เลยแค่นี้ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งเปลี่ยนนี้มาผม ก็เสียไป40 50 DY เนาะก็เหลือ5 DY อย่างที่เห็น แต่ไม่เป็นไรครับฟาร์มแป๊บเดียวก็กลับมาได้ครับ ตอนที่สำคัญก็คือเสียนี้เนาะ ต่อมา อันสามช่องเนาะ ก็เน้นที่ pack size กับ Epic ของ map เนาะ ต่อ mod นี้ครับผมเนี่ยผมมีทุกอันเนี่ย increase pack size เอา your map Fortune Saver เนาะแล้วก็ Effect ครับผมเนี่ยเห็นปะ Effect ของ map Effect ของ map แต่ว่าทำไมต้องเป็น increase pack size ของ Fortune เพราะว่าอย่างที่ผมบอก อันนี้ครับผม คือในก่อนนี้มันดีมากมันเอาไว้ combo ครับผม เดี๋ยวนี้ monster have to increase total damage rarity และ quality of item fall per one increase pack size of area ก็คือสมมติคุณเข้า map ไปอะ pack size คุณสัก 70%หรือไม่ก็ 80%อะถ้าเกิดว่ามันนั้นอะจะมีบวก rarity 80%กับ quality เอ้ยบวก rarity ประมาณ 70%ก็ 140%กับ quality อีก 140% นะครับผมเพราะคุณดูดิ มันบวก 2%เนาะ rarity กับ quality ต่อ 1% pack size คือยิ่ง pack size คนเยอะเท่าไหร่ก็คือยิ่งมันยิ่ง drop rarity กับ quality เยอะขึ้นเท่านั้น แต่ก็จะทำให้มันยากขึ้นกว่าเดิมครับเห็นปะ มันจะเท้าเน็ตยากขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage มาเพิ่มขึ้นอีกเนาะ ก็มันก็เพิ่ม damage มา140 150%นะครับ ก็ถือว่าเป็น combo เนาะ ไปกด Fortune Saver ตลอดนะเวลาลง map ต่อมา อันนี้ก็ ถูกสุดแล้วนะในบรรดาทั้งหมดก็คือ Content Ritual แล้วก็ Unique Monster in your Map Change to dot Scarab นะครับผม แต่ที่สำคัญเลยคือต้องเป็น 25%เลยนะ แต่ว่าทำไมไหนมา Change to Content Ritual Altar 25% 4 อัน เพราะว่ามันทำให้ โอกาสเกิด Ritual ของเราเนี่ยเป็น 100% ครับผม ซึ่ง 100% ทำให้แบบเราไม่ต้องกด เราไม่จำเป็นต้องกดไอ้เนี่ย map Ritual หรือไม่ต้องเป็นต้องเอา Scarab ยับเนาะ คือเราลง map ไปเราเจอ Ritual แน่นอนครับผม ก็โอกาสเกิด 100% แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ Unique Monster dot Scarab เนาะ ก็คือได้ Scarab บัมเบิ่มนั่นเองครับผม Scarab มัน drop เยอะอยู่นะประมาณ 10-20 อันได้นะ Scarab แพงๆก็ drop บ่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ จากค่า Idol Setup ก็ประมาณนี้ ส่วนแบบที่ลง ก็ต้องเป็น City Square ครับผม ถามว่าทำไม เพราะหนึ่งวิ่งแบบมัน ไม่กว้างนะสองเลยคือบอสของแบบเนี้ย มี3ตัวนะครับผมบอสของ City Square เนาะ อย่างที่ผมบอกบอสก็เป็น Unique Monster นะ ซึ่งก็ drop เยอะนะครับผม ก็มันเรา คือเราลงหนึ่งแบบเหมือน drop ลงแบบอื่น3 map อะครับ มันถึงตีบอสนะ เพราะว่าบอสบาง map อะเอ้ยบอสแบบ อย่างเช่นคุณไปฟาร์มดูเงี้ยบอสก็มีแค่ตัวเดียวใช่ป่ะบูดูนอย่างเงี้ย แล้วแบบ map อื่นเนี่ย มีแค่น้อยนะที่ map แบบ มีบอสหลายตัวนะ ที่ City Square อย่างที่ผมบอกแบบมีบอส3ตัวนะก็คือ ได้เพิ่มมา2ตัวนะครับต่อ map แต่ว่าถามว่า map อื่นได้ไหมก็ได้ครับผม ได้หมดนะทุก map แต่อยู่ที่คุณชอบนะผมแต่ว่าถ้าเกิดเอา profit เยอะสุดก็ จริงๆ map ไหนก็ได้ครับผมที่ขอแค่มีบอสเยอะอย่างเช่น City Square Crystal All อะไรเงี้ย Crystal All ก็บอสประมาณ2ตัวนะ แล้วก็ที่เหลือผมก็ลืมนะไม่มีอันไหนบ้างผมก็โคบก็บอส2ตัวก็ได้นะครับผมโคบก็วิ่งง่ายนะครับ แต่ว่าดีสุดก็คือ City Square เนาะสำหรับผมนะ ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้เนาะ Fortune Idol Setup Scarab แล้วก็เริ่มบิวเนี่ยอันที่ผมบอก strategy น่าจะเป็นหนึ่งใน strategy ที่ ผมไม่รู้ว่าน่าจะไม่รู้จะมีการฟาร์มที่มันยากกว่านี้หรือเปล่า แต่สำหรับผมนี่คือการฟาร์มที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ในอีเวนต์นี้เนาะ เพราะว่าหนึ่ง คุณเข้าไปคุณเจอโรเอซาเป็น30-40ตัวนะแล้วก็ อย่างมากก็อย่างต่ำก็20ตัวครับผมโรเอซาแล้วก็แต่ตัวผมพูดเลยว่า โหดกว่า Uber Boss อีกครับเลือดเยอะกว่าตีแรงกว่า Uber Boss หลายเท่าเลยครับ Uber Boss กันเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ครับผมเจอไอ้พวกนี้แต่ตัวเข้าไป คือเหมือนคุณเข้า map ไปคุณเจอ Uber Boss ประมาณ30ตัวครับ นะครับที่ผม ให้คุณในภาพดูครับ เหมือนคุณเข้าไปคุณเจอ Uber Boss ประมาณ30ตัว มันที่โหดกว่า Uber Boss เกือบ Uber โหดกว่า Uber ครับผม ซึ่งอย่างที่ผมบอก แล้วแต่ตัวไหนก็โหดพอสมควรนะครับเพราะอย่างที่ผมบอก rogue exlie มันก็จะแบบมีบล็อก มีตัวบล็อก มีตัว chaos มีนู่นนั่นนี่ เยอะมาก มีตัว เยอะครับสารพัด ซึ่งคุณต้องทำบิว ให้แรงแบบแรงไม่พอเพื่อจะจบ rogue exlie ได้นะแล้วก็ต้องถึกมากๆอย่างที่ผมบอกตอนนี้ บิวผมนะตอนนี้นะ ได้เป็น57ล้านนะครับ อันนี้คือ POV ผมเนาะ ได้เป็น57ล้านนะครับ แล้วก็ EXP ผมอะ370,000นะครับผม AQ 149,000นะเอ้ย14,900นะครับ แล้วก็ต้านธาตุ 84% ทุกอัน Chaos ผม immune อยู่แล้วผมอัพอันนี้นะครับ ทำให้ผมไม่โดน damage Chaos ซึ่งผมบอกแล้วว่าคุณต้อง Chaos ถ้าเกิดคุณติดลบอ่ะ คุณฟาร์มไม่ได้ทำให้คุณแรงแค่ไหน บิวคุณโหดแค่ไหน Chaos คุณติดลบคุณตาย เพราะมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับผม คุณลองฟาร์มจนคุณจะรู้เองครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง rogue exlie ที่มันจะปล่อยบอล Chaos ใส่คุณ ซึ่งต่อให้คุณถึกแค่ไหน แต่ถ้าเกิดคุณ Chaos ไม่ตันนั้นต่ำผมว่าต้อง70 75คืออันนั้นคือขั้นต่ำมาสำหรับการฟาร์ม strategy นี้ นะครับ Chaos ถ้าเกิดคุณ40 50คุณก็ไม่ไหวอยู่ดีครับผม ผมบอกเลย ต้องไม่ immu หรือไม่ก็ Chaos ตัน75นะครับ อย่างต่ำนะ75นี่คืออย่างต่ำอะฮาป่ะนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะคือบิว อันนี้ผมบอก อย่าทำตามนะผมถ้าเกิดบิวคุณไม่โหด เพราะว่าอย่าง ถ้าคนลงทุนซื้อไอดอลมาเนี่ย เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ถูกๆไอดอลอย่างต่ำก็300 DY นะครับ เซตนี้ 300-400 DY นะครับ ก็คือ mirror หนึ่งอะค่าไอดอล คุณซื้อไอดอลมาคุณฟาร์มไม่ไหว คุณเสียฟรีครับผม แนะนำให้ถ้าคุณบิวยังไม่โหดก็ไปฟันเองก่อนก็ได้ครับผมถ้าจะ Storm Box ไม่ก็ Scarab อะไรเงี้ยเนี่ย Storm เนี่ย Scarab Storm Box อะไรพวกเนี้ย มันก็อย่างอื่นครับผม เช่นแบบ Harbinger Essence มันฟาร์มได้หมดครับผม ซึ่งก็อย่าตามเยอะนะครับผมก็ ฝากไว้ก่อนนะครับฝากไว้ประมาณนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกที่ผมฟาร์มไปทรายอ่ะใครที่ติดตามผมอ่ะคือผม แล้วผมเล่นเป็นบิว เล่นที่สไตล์เหมือนกัน แต่ว่าเป็น ใช้แหวนนิมิสแล้วก็ อะไรนะ เล่นเป็นในเซิร์ฟ caster ครับผม ถามว่ามันแรงไหมมันถึกไหมมันก็ถึกมันแรงครับผม ซึ่งตอนนั้นผมก็ EHP ประมาณแสนแสนเจ็ดแสนแปดเนาะ ก็ถือว่าถึกอยู่นะแสนเจ็ดแสนแปดนี่คือถึกที่เฮียนะคือแบบรวมแบบธรรมดา คือ แสนเจ็ดแสนแปดอะรวมแบบธรรมดาไม่มีทางตายครับผม รวมแบบ7ก็ตายยากมากไม่มีทางนะครับ แต่ว่า ลงอันนี้ไม่ไหวครับผม ซึ่งให้ผมแนะนำถ้าคุณอยากฟังบนเอซนะผมแนะนำเลยนะสำหรับอันนี้สไตล์นะครับผมบิวอื่นผมไม่รู้ นี่สไตล์ damage ขั้นต่ำต้อง 40 ล้านขึ้นไปนะครับ total DPS 40 ล้านขึ้นไปนะครับ แล้วก็ F4 H2 ขั้นต่ำไปนะ 250,000นะครับ นั่น 250,000ขั้นต่ำคุณถึงจะยืนแทงมันไหว ไม่งั้นคุณต่ำกว่า 250,000คุณโดน one shot แน่นอน Energy Shield ขั้นต่ำต้องแสนไม่ต้อง13,000 12,000 13,000นะครับผม จริงๆเนี่ยผมสามารถเอา Energy Shield เพิ่มเป็น16,000ได้นะ แต่ว่าผมเอาตัวนี้เพิ่ม damage เนี่ยผมหายไปเกือบ10 ล้านอะ จริงๆเอาตัวนี้ได้ครับผมเนี่ย มันก็ไม่แย่เนาะ ได้ Energy Shield มานะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าผมอัพตรงนี้ดีกว่าเพราะผมอยากปิด เพราะตอนนี้ผมไม่ค่อยตายครับผมแทบไม่ตายแทบไม่โดนมันสไตล์ดีกว่า นอกจากจะเจอแบบที่เหี้ยที่แบบ ว่าแบบเอฟเฟกของผมอะเอฟเฟกของออร่าผมเนี่ยประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่อง build นี้ เดี๋ยวผมทำคลิปอีต่อไปครับผมว่าทำยังไงดี build นี้เรื่อง progression นะสำหรับใครที่อยากมาเล่นนะ ก็ถือว่าเป็น build ที่ build min max นะครับผม build นี้ของไว้ในสไตล์นะถือว่าเป็น build ขั้นสุดแล้วนะครับ คือก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหญ่ทีหนึ่งอันนี้ก็มาทำคลิปแนะนำไอดอลเฉยๆนะครับ ก็ใครสนใจฟาร์มก็ลองได้ครับผมฟาร์มสนุกนะรวยไม่พอสนุกด้วยนะครับ เพราะว่าคุณแบบต้องลุ้นนะว่าแบบไอ้ที่นี่จะตีกูตายเปล่าวะเออไม่ก็แบบลุ้น tier 0 drop รัวๆครับผม drop Headhunter มาหนึ่งเส้น แล้วก็ drop ไอเนโคล่าล็อกอะประมาณ40-50 DY มาสามอันแล้วนะ แต่ว่าพวกเมนบงเมนบอทพวกนี้ยังไม่ drop นะครับผมพวกที่ยังที่เหลือเนี่ยก็ยังไม่ drop นะครับ แล้วก็แบบพวกของ unique ที่แบบเอามากด corrupt ได้มาแพงก็เยอะเหมือนกันครับผม อย่างเช่นแบบดาบเนี้ยไอ้พวกดัชเบดหรือก็อย่างอื่นอีกเยอะครับผมแบบเอามา corrupt เล่น corrupt ติดก็ได้รวยเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ strategy นี้หนึ่งคือคุณต้องมีค่าทำไอดอลถ้าเกิดเอาตามเนี้ยประมาณหนึ่ง mirror นิดๆเนาะแต่ถ้าเกิดสับเอ้ยคุณจะลด skill ลงกว่านี้ก็ได้ครับผม ก็ไม่เอาพวก Increase Effect of Opposite นะครับผม แต่อย่างที่ผมบอก มันจะ ก็ประมาณสัก100 ถึง 200 DY นะถ้าเกิดค่าทำแบบ bucket ของมันนะประมาณ100กว่า150 DY ถึง200นะครับ bucket ของมันนะ แต่ว่าบอสจะหายไปเยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับ bucket ที่ฟาร์มเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปครับผมเดี๋ยวไปทำอีกคลิปหนึ่งเนาะเจอกัน bye ขอบคุณที่มารับชมครับผม